มีสวดอยู่ครับเนาะ ถือว่ามีสวดครับ ตุ่มตับเต่าโดยเฉพาะครับผม มีโตอยู่ครับผม บ่หลายคือเก่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับผม บ่ว่า FC ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 20 ครับผม ตอนแลงๆ ครับ พ่อบอมเต้ก็พามาใส่ตุ้มตับเต่าครับผม เมื่อคืนก็หมานอยู่ครับ ก็มาใส่หมายเก่าครับผม ก็มากับบ่าวคอนลูกอีสานคือเก่าครับผม ก็มาสองคนครับ มื้อนี้ว่าสินอนป่าครับผม ก็มาลุ้นนำกันครับผม ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ไปครับผม ครับผม พ่อบอมเต้ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมสิลงใส่แล้วครับ ก็มาฮอด 5 โมงกว่าๆ ครับผม ตอนนี้ก็เตรียมเรียบร้อยครับ พาพี่พาน้องใส่ครับผม บาด เอาครับผม พ่อบอมเต้ก็สิใส่ให้เบิ่งจักหลังครับผม ครับ มื้อนี้พ่อบอมเต้ได้ไม้มาเสียบครับผม เมื่อวานพ่อบอมเต้หลงไม้ครับ นี่ครับผม เรียบร้อย เหยื่อก็โครงไก่คือเก่าแล้วครับผม โครงไก่มาใส่ครับผม เอาครับ บาดนี้พ่อบอมเต้ก็สิใส่ ก็ไปลุ้นกันตอนยามครับผม ครับ ตอนนี้ก็ได้ใส่ตุ้มเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ตุ้มแล้ว พ่อบอมเต้ก็มาสุมฟืนสุมไฟแล้วครับผม อุ้ย อากาศหนาวเย็นครับ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วครับผม ก็สินอนพักผ่อนจักคราวครับ บ่าวคอนก็เสียงโกนจอดๆ แล้วครับผม พี่บ่าวคอนครับ เพิ่นเอาผ้าห่มมานำครับผม พ่อบอมเต้บ่ได้เอาผ้าห่มมานำครับผม <laughs> โอ้ย หลงครับ อากาศหนาวครับผมมื้อนี้ เย็นจ้อยๆ แล้วครับ ครับ กลับมาลุ้นจักหน่อยจักคราวครับผม พักผ่อนจักคราวครับ ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม พ่อบอมเต้สิพาไปยามตุ้มครับผม ไปยามตุ้มมุ้งครับ ว่าตุ้มมุ้งคันเอาไว้โดนเพิ่นจะออกครับผม ก็สำหรับตุ้มแตงกะมื้อเช้าครับผม พ่อบอมเต้จั่งสิยามครับผม ก็ถ้าลุ้นนำกันครับผม ว่าสิหมานคือมื้อวานบ่มื้อนี้ ครับผม ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วครับผม พ่อบอมเต๊ะก็สิพายามเบิ่งตุ่มจักหลังสองหลังครับผม เบิ่งมีโตบ่ครับ ถ้าบ่มีพ่อบอมเต๊ะก็สิพยายามต่อครับผม มีน้อยเดียวครับ พ่อบอมเต๊ะสิพยายามครับผม หลังนี้ เข้าบ่ทันหลายครับ ครับ พ่อบอมเต๊ะก็สิพายามจักหลังหนึ่งครับผม ยามเบิ่งครับ มันสิมีบ่ครับ พ่อบอมเต๊ะแยงมันก็มีโตอยู่ครับ แต่ว่าบ่หลายครับผม เดี๋ยวผมเจ้าหลังครับผม เอา ปลาค่อกั้งครับผม แมงตับเต่าบ่ค่อยมีครับ พ่อบอมเต๊ะตัดสินใจแล้วครับ เอาวางไว้ที่เก่าครับ เพราะว่าแมงตับเต่าบ่มีครับผม เพิ่นบ่เข้าครับผม พ่อบอมเต๊ะกะย่างไปเบิ่งว่าหั่นครับผม ประมาณ 5 ทุ่มครับ ก็บ่มีครับผม พ่อบอมเต๊ะเลยตัดสินใจว่าบ่ยามครับผม มื้อเช้าจั่งสิยามครับ เทื่อเดียวครับผม คืนนี้ก็นอนครับผม บัดนี้ ไปเบิ่งเพิ่นบ่เข้าครับ บ่มีโตครับผม มื้อเช้าจั่งยามเทื่อเดียวนำกันครับผม ครับผม ตอนนี้ก็แจ้งสว่างออกมาแล้วครับ พ่อบอมเต๊ะก็ลุกออกจากมานอนแล้วครับผม ก็เตรียมการไปยามครับผมบัดนี้ ก่อนสิไปยามตุ่มก็ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง พ่อบอมเต๊ะก็ได้ป๋องมาต้มกาแฟครับ ต้มกาแฟออกก่อนออกครับผม ต้มกาแฟกินก่อนครับ กินกาแฟแล้วก็จั่งสิได้ออกยามครับผม เอาครับผม ก็ได้กินน้ำชากาแฟเรียบร้อยแล้วครับผม เอาเตะก็สิพามายามตุ่มครับผม บาดนี้ นี่ครับผม หลังแรกแหกหมานครับ หมานบ่นอหลังแรกครับผม ของเสาร์วันที่ 21 ครับ วันที่ 21 เป็นจังใด อ้าว ปลาค่อกั้งครับ ตับเต่าบ่หลายครับผม แต่ว่ามีปลาค่อกั้งครับ ใส่ข้ามคืนเลยครับมื้อนี้ บ่ได้ยามกลางคืนครับ หลังแรกก็เทนำกันครับผม อ้าว มาลุ้นหลังที่สองนำกันครับ มีปลาค่อกั้งคือเก่าครับ ปาดเพิ่นพ่อเนาะ เอ้ย แต่ว่าแมงตับเต่าบ่เข้าครับผม ก็จะเป็นปลาค่อกั้งครับผม ใส่ข้ามคืนครับ เก็บบ่ได้ครับผม นี่ปลาค่อกั้งครับ ตับเต่าบ่หลายครับผม เพิ่นออกได้บ่กลางคืน ลุ้นหลังต่อไปครับ ลุ้นหลังที่สามครับผม ปลาค่อกั้งคือเก่าครับ ไปพี่น้อง ส่วนแมงตับเต่าเพิ่นสิบ่ค่อยเข้าครับผม เพิ่นครับผม ปลาค่อกั้ง ปลาพี่น้อง สุดยอดคือเก่าครับ ปาดพี่น้อง ตับเต่าบ่หลาย แต่ว่าก็มีปลาค่อครับ ลุ้นหลังนี้นำกันอีกครับ ยามมื้อเช้ามีแต่ปลาครับ ยามใส่ตับเต่าต้องใส่แล้วก็ยามครับผม อ้าว พี่น้อง หมานแมงดาตัวหนึ่งครับผม แมงดามีตัวหนึ่งครับ หลังสุดยอดครับผม ตำแจ่วหอมๆ ครับ นี่ครับ ตัวแมงดาครับผม แมงดาเพิ่นบ่ออกเลยครับ โอ้ แมงดาผู้อย่างดีครับ พี่น้อง ตัวผู้ครับ โอ้ย หอมห่วยๆ เลยครับ ลุ้นหลังต่อไปครับผม เอา อีหยังล่ะนี่ครับผม อ้าว กบครับ โอ้ ครับผม อุ้ย น้ำเดือดครับผม หลังนี่ อ้าว กบเพิ่นก็ไปแล้วล่ะครับผม อ้าว กบเพิ่นคือเป็นแนวนี้ครับ คือจั่งพ่อบอมเตะใส่บ่จมพี่น้อง เพิ่นแช่น้ำโดนบ่ เพิ่นหนาวบ่ครับผม เอ้ย หลังนี้ครับ ตับเต่าก็สุดยอดครับผม กบคือเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง ปกติก็ใส่บ่จมครับ แต่ว่าเพิ่นหนาวครับ ครับผม โครงไก่จนเบิดครับ แต่ว่าตับเต่าบ่มีครับผม คันใส่ข้ามคืนเพิ่นบ่ค่อยอยู่ครับผม ตุ่มมุ้งครับ เพิ่นสิออกเบิดครับ เบิ่งพี่น้อง โครงไก่ครับ เบิดครับผม แต่ว่าตับเต่าบ่มีครับ ใส่ข้ามคืนเพิ่นก็ออกครับผม เพิ่นออกได้ เหลือแต่ปลาค่อกั้งครับ มาลุ้นหลังนี้นำกันคือเก่าครับผม มิดซีรีครับผม ปลาค่อกั้งครับ ปลาพี่น้องหลังนี้ ปลาค่อกั้ง เจ็ดตัวครับผม แต่ว่าแมงตับเต่าบ่เข้าครับผม ใส่ข้ามคืนเพิ่นก็ออกเบิดบ่ครับ มีแต่ปลาค่อครับผม ครับผม สุดยอดเลยครับ ปลาครับ ครับผม ปลาครับ ปลาก็ถือก็อยู่อยู่ครับผม แต่ว่าตับเต่าบ่มีเลยครับ มาลุ้นหลังสุดท้ายนำกันครับผม โอ้ย พี่น้อง มื้อนี้ ตุ้มมุ้งหลังสุดท้ายครับ มีไหมน้อ เอ้า ครับผม มีอยู่ครับผม โอ้ย พี่น้อง หลังนี้ ตุ่มโยดเลยครับผม ปลาค่อกั้งห้าหกตัวคือเก่าครับ แต่ว่ากะตับเต่าเหมือนเดิมครับผม บ่มีครับ แต่ว่ามีแต่ปลาค่อกั้งครับผม อุ้ย หลังนี้ครับผม เบิ่งครับ ตับเต่ากะประมาณ 20 ครับผม เทนำกันคือเก่าครับ สุดท้ายก็เทนำกันคือเก่าแล้วครับผม ครับผม สุดท้ายก็มันหมานอยู่ครับ เบิดแล้วครับ ตุ้มมุ้งครับผม ก็พยายามตุ้มแต่งต่อครับผม ครับผม ตอนนี้พ่อเต้ก็สิมาเลือกปลาค่อออกแล้วครับผม เลือกปลาค่อออกใส่ถุงแยงครับ เดี๋ยวแมงตับเต่าสิเจาะเพิ่นครับผม เดี๋ยวพ่อบอมเต้ก็จั่งสิพยายามตุ้มแต่งครับผม ตุ้มมุ้งก็ใส่ข้ามคืนก็มีแต่ปลาค่อกั้งครับผม แมงตับเต่ามันก็มีหัวคิดครับ เพราะว่าฮูออกเพิ่นหลายครับผม ขออนุญาตจับออกก่อนครับผม ตุ้มแต่งหลังแรกครับผม ก็มิดซีรีคือเก่าครับ โอ้ย มีสองตัวครับผม นี่เพิ่นขึ้นมา จะรออยู่เทิงๆ นี่ครับผม อ้าว มีสวดอยู่ครับพี่น้อง ถือว่ามีสวดครับ ตุ้มตับเต่าโดยเฉพาะครับผม หลังที่สอง หลังนี้บ่ปานใดครับผม โอ้ย ฮอยออกครับ พวกก้นเพิ่นเป็นเอาขะแยงครับผม ครับผม หลังที่สามครับ ตุ่มพ่อบอมเต้ก็เป็นเขียวๆ อยู่ครับผม หลังละโตสองโตครับผม <laughs> บ่คือมื้อวานเลยครับ นั่น หลังนี้ก็บ่น้อยหน้ามื้อวานครับผม สวดคือเก่าครับ หลังนี้ก็มีไหม มีอยู่ครับผม บ่หลายครับผม อ้าว สวดครับผม หลัง โอ้ย สวดค่อยๆ ครับ เพิ่นหนาวบ่ครับผม <laughs> หลังนี้ก็เป็นจังไดครับ มีโตอยู่ครับผม แต่บ่หลายคือเก่าครับ ตุ่มแตงหลังสุดท้ายครับ ยังแต่ตุ่มดำพี่น้อง ตุ่มปลาแยงเอิ้นตุ่มแตงครับ อ้าว หลังนี้ท้ายก็มีอยู่ครับ สองหลังก็ได้ขัวหน่อยนึงอยู่ครับผม มาเทนำกันคือเก่าแล้วครับ สวดอยู่ครับผม ครับผม หลังนี้ก็ถือว่าถืกอยู่ครับผม ก็บ่เหี่ยวปานใดครับ ถึงสิบ่หลายก็มีโตอยู่ครับผม โอ้ย มาเบิ่งตุ่มดำครับผม บาดนี้ มีจักตัวบ่ อ้าว เต้นดองแดงดองแดงอยู่ครับ ถือว่าบ่เหี่ยวครับผม หลังนี้ก็ลี้อยู่ในขอนแล้วครับผม ก็มิดซีรีคือเก่าแล้วครับ อ้าว มีสวดอยู่ครับ เป็นสวดบ่แฮงครับผม เพิ่นเย็นบ่ เพิ่นบ่หาวนะครับผม ถือว่ามีโตอยู่ครับ ตุ่มแตงพ่อบอมเตกะประมาณ 12 13 หลังครับผม หลังนี้กะบ่มีโต เอ้า ปลาค่อกั้งเข้าครับผม โอ้ย มิดซีรีครับหลังนี้ หลังนี้ก็บ่มีติงอีกแล้วครับ อุ้ย หนังคนละม้วนคือเมื่อวานครับผม บ่คือเมื่อวานเลยครับ เมื่อวานกู้เมือแต่กลางคืนครับ มื้อนี้จ่งไว้ฮอดมื้อเช้าเป็นแนวนี้เลยครับผม มิดซีรีคือเก่า ครับผม สี่ห้าโตครับ เป็นดองแดงดองแดงอยู่ครับ บ่าวคอนก็หาตุ่ม เห็นแล้วบ่บ่าวคอน
ไม่เห็นเลย
ตุ่มเสียพี่น้อง ใส่เลิกหลาย ครับ มีสวดครับผม สี่ห้าโตครับ หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายมีสวดครับ หลังนี้ไคแน่ครับผม คันจังสี่เบิดทุกหลังสุดยอดเลยครับ อุ้ย พอผมเตะว่าเป็นหลังสุดท้าย เหลือหลังหนึ่งครับผม อุ้ย เกือบหลงคือกันครับ นี่จะเป็นหลังสุดท้าย เป็นจังได อ้าว หลังสุดท้ายก็สวดอยู่ครับ อ้าว หมานอยู่ครับผม เบิดหรือยังเนาะ ลุ้นตอนเทนำกันครับ ครับผม พอผมเทยามมาเรียบร้อยแล้วครับผม ก็มาเทนำกันครับบาดนี้ ยามทีเดียวเลยครับ เททีเดียวครับผม ก็มีโตอยู่ครับ ก็บ่หลายคือเมื่อวานครับผม เพิ่นเบิดหรือจังไดเนาะครับผม เทตุ่มเต็มก่อนครับ สี่ห้าโตครับผม <laughs> โอ้ย ผิดกับเมื่อวานหลายครับ เมื่อวานโครงไก่จนบ่ยังครับผม มื้อนี้โครงไก่ยังเฉยเลยครับ ครับผม เอ้า <laughs> ออกเลยครับ ไปกันอีกครับผม หลังนี้ครับ 10 กว่าโตครับผม เรียบร้อย เป็นหนึ่งหลังครับ ครับผม ทีแรกว่าสิยามเมือกลางคืนครับ อ้าว ออกแล้วครับ คิดว่าเอาไว้เห็นปลาเพิ่นเข้าครับผม หมู่ ก็เลยบ่ยามครับผม แต่ว่าแมงตับเต่าเพิ่นก็ออกเบิดครับ หลังนี้มีอยู่ 10 ตัวครับ เอาครับ ถือว่าได้ขัวอยู่ครับมื้อนี้ ก็บ่เหี่ยวปานใดครับ ต้นออกก็มีครับผม เบิดแล้วครับ ก็ไปถ่าสรุปผลงานกับพ่อบอมเต๊ะครับผม ว่าหมานส่ำใดมื้อนี้ครับ เอาครับ ตอนนี้ก็สิได้พาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วครับผม สวยแล้วครับ ตอนนี้ก็ 2 โมงแล้วครับผม ก็ตื่นสวยแน่ครับผม หนาวครับผมเมื่อคืนนี้ ก็มาสรุปยอดได้ยอดหมานกับพ่อบอมเต๊ะครับผม นี่ครับผม แมงตับเต่าครับ ขัวใหญ่หนึ่งอยู่ครับผม เอาไว้เบิดคืนพี่น้อง บ่ได้ยามเลยครับ เพิ่นก็ปลาค่อกั้งครับผม ปลาค่อกั้ง อู้ย กินได้เป็นโลกว่าๆ คันบ่ว่าสองครับผม โอ้ย รุ่นโปมือโปตีนนี่ครับผม กะหมานอยู่ครับ แมงตับเต่ากะหมานอยู่ครับ แต่ว่าบ่ท่อเมื่อวานครับผม ใส่ข้ามคืนครับ นอนหลงครับผม <laughs> แจ้งโคโลครับ ครับ จั่งใดผมก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอา หรือว่า FC ในประเทศและก็ต่างประเทศแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกคำติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าแล้วครับผม ครับ ก็ขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพ่อบอมเต๊ะนี่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับผม กับมื้ออื่นก็มาลุ้นกันใหม่ครับ พ่อบอมเต๊ะจะพาไปไส คลิปนี้ก็สวัสดีครับ มื้ออื่นลุ้นกันใหม่ครับผม